วัยทองคืออะไร วัยทองก็คือวัยที่ร่างกายเนี่ยไม่มีฮอร์โมนเพศอีกต่อไป อย่างในเพศหญิงเนี่ยครับเขาจะมีรังไข่อยู่สองข้าง ทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนเพศหญิงหรือว่าเอสโตรเจนขึ้นมา ก็หล่อเลี้ยงให้มีความเป็นสาว ผิวมีน้ำมีนวลมีประจำเดือนทุกทุกทุกเดือนมานะครับ อันนั้นคือฮอร์โมนเพศหญิง พออายุ ห้าสิบ ปีปุ๊บ อันนี้บวกลบนะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยครับเข้าสู่วัยทองคือประมาณ ห้าสิบ ปี รังไข่เขาหยุดทำงาน ฮอร์โมนเพศหญิงก็ตก เพราะฉะนั้นไอ้ผลที่ฮอร์โมนเพศหญิงเขาช่วยร่างกายอยู่เนี่ยก็จะหายไปทันทีเลย ก็จะกลายเข้าสู่วัยทองขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นอาการของวัยทองในเพศหญิงก็จะมีประจำเดือนขาด อันนี้เป็นอาการที่ ชัดเจนที่สุด บางคนมีผิวหนังแห้ง ผิวหนังไม่ชุ่มชื้น บางคนรู้สึกอารมณ์ มีร้อนวูบวาบ อันนี้เป็นอาการที่แบบเป็นอันดับหนึ่งเลยที่ทำให้รบกวนการใช้ชีวิตประจำวันของเพศหญิงนะครับ ก็คือร้อนวูบวาบ บางคนมีอารมณ์ที่ฉุนเฉียวมากขึ้น อาจจะเคยได้ยินใช่ไหมเป็นวัยทองแล้วแบบวิบง่ายหงุดหงิดง่าย อันนั้นก็เป็นอาการหนึ่งเลยครับ หรือว่าอาจจะมีคุณสุภาพสตรีบางท่านที่เป็นอาการคนละขั้วเลย ไม่ใช่สายวีน เป็นสายแบบ depress สายซึมเศร้า อารมณ์ดาวลง อารมณ์ดูซึมซึมลงก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ บางคนมีอาการช่องคลอดแห้ง มีเพศสัมพันธ์แล้วเจ็บ หรือว่าปัสสาวะแสบขัด มาฝั่งเพศชายบ้าง โชคดีของเพศชายก็คือ มันไม่มีจุดที่แบบฮอร์โมนตกชัดเจนเหมือนเพศหญิง ส่วนใหญ่อายุที่เจอวัยทองในเพศชายจะประมาณสัก หกสิบห้า เจ็ดสิบ หรือ เจ็ดสิบห้า ไป จะเห็นว่าช้ากว่าเพศหญิงเป็น สิบ ปีเลย อาการก็จะไม่ค่อยจำเพาะเจาะจงเท่าไหร่ เช่น อ่อนเพลีย ไม่มีแรงนะครับ ไม่มีอารมณ์ทางเพศ อวัยวะเพศไม่แข็งตัว คราวนี้ถามว่าการรักษาคืออะไร ในเมื่อวัยทองคือฮอร์โมนเพศหาย การรักษาก็ใส่ฮอร์โมนเพศเข้าไป แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นเสมอไปครับ เพราะว่าฮอร์โมนทุกอย่างเนี่ยมันก็มีผลข้างเคียง ในเพศหญิง การใช้ฮอร์โมน เราก็ต้องระมัดระวังในแง่ของโรคหลอดเลือดและหัวใจ แล้วก็ต้องระมัดระวังในแง่ของมะเร็งเต้านม เพราะฉะนั้นคุณหมอเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกๆคนเข้ามาด้วยอาการของวัยทอง แล้วให้ฮอร์โมนทุกคนเลย คุณหมอต้องมีการประเมินว่าอาการเนี่ยมันเป็นมากจนรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันหรือเปล่า ถ้าบางคนเป็นน้อยๆ ก็อาจจะใช้วิธีการปรับพฤติกรรมไปอ่านั่งสมาธิใช้ยาอย่างอื่นที่ไม่ใช้ฮอร์โมนที่ช่วยให้อาการมันทุเลาลงได้ แต่ถ้าเกิดรุนแรงมากจนไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ คุณหมอก็อาจต้องพิจารณาให้ฮอร์โมนเสริมเข้าไปนะครับ เหมือนกันผู้ชายก็เหมือนกันครับ ถ้าจะใส่เข้าไปคุณหมอก็ต้องมาดูผลข้างเคียงนะว่ามีเรื่องต่อมลูกหมากไหม เพราะว่าสิ่งที่เรากลัวมากเลยคือมะเร็งต่อมลูกหมากในเพศชายที่สูงอายุนั่นเอง สำหรับคนที่ซื้อฮอร์โมนทานเองนะครับจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำเลย ให้คิดไว้เสมอว่าฮอร์โมนก็เป็นยาอย่างหนึ่งยามันก็มีผลข้างเคียงตามมา ถ้าเกิดซื้อทานเองเราไม่ได้ตรวจติดตามเนี่ยครับสิ่งที่เรากลัวมากๆ ก็คือผลข้างเคียงเช่นมะเร็งอย่างที่ผมบอกในเพศหญิงก็เป็นมะเร็งเต้านมบางคนถ้ากินผิดสูตร กินผิดวิธีนะครับอาจจะเป็นมะเร็งที่มดลูกได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็จะเป็นสองอย่างที่เราค่อนข้างกังวลนะครับอีกอันนึงที่สำคัญมากๆก็คือโรคหัวใจนั่นเองเพราะผมไม่แนะนำให้ทานเองเลย ในเพศชายก็อย่างที่ผมเรียนไปก็จะมีเรื่องมะเร็งต่อมลูกหมากที่เรากังวล ผู้ชายทุกคนเนี่ยพออายุเยอะขึ้นอายุ ห้า สิบ หกสิบ มีโอกาสเป็นต่อมลูกหมากโตได้อยู่แล้ว เป็นธรรมชาติ เป็นมาจากการที่ฮอร์โมนเพศชายมันกระตุ้นต่อมลูกหมาก ถ้าเราดันไปใช้ฮอร์โมนเพศชายในระดับที่สูงเกินไป ต่อมลูกหมากมันก็โตมากขึ้น อาการเป็นเยอะขึ้น และสำหรับใครที่มีเรื่องมะเร็งต่อมลูกหมากซ่อนอยู่ หรือมีประวัติครอบครัว มีคุณพ่อ มีพี่น้องเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ เราก็จะกลัวว่าตัวฮอร์โมนเพศชายมันอาจจะไปกระตุ้นให้มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยกำเริบแล้วก็แพร่กระจายได้ครับ วัยทองไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายเนี่ยมันเป็นขั้นตอนตามธรรมชาติของร่างกายเรานะครับ ไม่มีใครหนีได้ ยังไงยังไงก็ต้องเข้าสู่วัยทองกันทั้งสองเพศ แต่ว่าถ้าเกิดว่าการมีฮอร์โมนที่ตกลง แล้วก็ส่งผลให้มีอาการที่เราไม่สามารถใช้ชีวิตได้ ไม่สามารถฟังก์ชันได้ ก็ให้เข้ามาปรึกษาหมอ ผมคิดว่าการใช้ฮอร์โมนด้วยตนเองเนี่ยอันตราย ยังไงก็ควรจะมีหมอ มีแพทย์คอยช่วยแนะนำแล้วก็ตรวจติดตามครับ